สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะมื้อนี้กสิพามา เบิงบักม่วงหิมพานต์อายุ สี่ปีเนาะค่ะ สี่ปีกับอีกอ่าประมาณเจ็ดเดือนค่ะพี่น้อง สี่ปีเจ็ดเดือนเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันก็ เป็นดินบานเนาะค่ะพี่น้องมันก็เลยโคนจ้ะ เวลาเพิ่นให้หมากให้หน่วยมันจะบ่ค่อยเต็มที่ปานใดค่ะ ออกดอกแล้วจ้ะนี่ ดอกแรกเนาะค่ะ ดอกแรกของปี หกสิบสี่จ้ะ มันค่ะพี่น้อง ปีนี้ก็ใส่ปุ๋ยหมากแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเริ่มจะได้เก็บผลผลิตแล้ว สาวพอดีก็ได้ซื้อปุ๋ยหมากแล้วก็ ปุ๋ยอ่าทางใบเนาะค่ะ มึงค่ะ อุ้ยดอกโพดค่ะ ก็บ่รู้ว่าสิจับซ้ำใดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า ปีนี้ มันแล้งแห้งเนาะค่ะ เบิ่งจ้ะ ดอกหลายหลายแต่ว่ากระดอกก็แห้งไปหลายเติบค่ะ ป๊าดต้นนี้ บ่ได้มาแต่งเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้สาวพอดีได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไว้แล้วเนาะค่ะ ก็เลยต้องกวาดใบ ดอกแสมันก็สะท้อนแน่เนาะค่ะ พาไปเบิ่งเรื่อยๆนะจ๊ะ โคนค่ะต้นนี้ก็โคน โคนหลายจ้ะ นี่ ต้นนี้ก็โคนค่ะ คือแบบ ปลูกแปดสิบต้นโคนประมาณแบบยี่สิบเนี่ยค่ะ บ่คิดว่าจะงามไวปานนี้เนาะจ้ะ ดอกแห้งจ้ะพี่น้อง ป๊าด นี่ค่ะต้นม่วนนี่งามสมบูรณ์จ้ะ สมบูรณ์อยู่ อันนี้ปลูกในนะคะปลูกในต้นนี้ปลูกใน ตายต้นนี้ นี่ค่ะเป็นหมากค่ะ กำลังเริ่มจับ หน่วยเนาะจ้ะ ป๊าดดอกต้นนี้พี่น้อง กำลังเริ่มเป็นหมากค่ะนี่ นี่ค่ะ เต็มเลยจ้ะนี่ ป๊าดดอกพี่น้อง หกแน่เนาะค่ะ กะ ปิดหน้ายางแล้วสาวพอเด็กก็จะมา กวาดเนาะค่ะ เบิ่งพื้นค่ะพื้น บ่ได้แต่งงาจ้ะ ปีนี้สิได้คร้านเก็บพุ่นเดะจ้ะนี่ เพราะว่าเราต้องมาทำความสะอาดเนาะค่ะทำความสะอาดกวาดใบกวาดหยังออกเนาะค่ะ เพื่อเราจะได้เก็บง่ายๆจ้ะพี่น้อง รกคัก ดอกแห้งเนาะค่ะดอกแห้ง ดอกแห้ง นี่ล่ะค่ะบักม่วงสี่ปีกับอีกเจ็ดเดือนค่ะ ต้นงามต้นบ่งามเนาะค่ะ สังเกตแล้วก็คิดว่าเจ้าของปลูกห่างค่ะพี่น้อง เอาไปมาพอมันใหญ่ขึ้นมามันก็บ่ห่างเนาะค่ะ เป็นบักม่วงถี่ พอเราปลูกถี่แล้วปุ๊บ บักม่วงเราก็บ่ค่อยจับหมากจับหน่วยปานใดเนาะค่ะ มันห่มมันหลายจ้ะพี่น้อง เพราะบักม่วงหิมพานต์นี่มันต้องการแสงแดดค่ะ สังเกตเบิ่งค่ะอันนี้ ต้นใหญ่อยู่ค่ะ ต้นใหญ่อยู่ แต่ว่าบ่มีดอกค่ะ บ่มีดอก มันถี่แรงจ้ะ อันนี้ก็ต้นนี้ก็ติดกับป่ายางเนาะค่ะ มันก็เลยบ่งาม เห็นบ่ต้นเซๆค่ะ ต้นเซๆ เดี๋ยวจะให้เบิ่งพื้นข้างล่างค่ะ นี่เนาะค่ะ โคลนหลายค่ะ มันเป็นดินบ้านเนาะจ้ะ ดินบ้าน พอน้ำ พอน้ำฝนตกแรงๆน้ำมันท่วมค่ะพี่น้อง ท่วมเบิดค่ะอยู่นี่ ค้ำทุกต้นค่ะ ปีนี้ก็โค่นประมาณสิบกว่าต้นค่ะ ก็สิปล่อยไว้จั่งซี้เลยเนาะค่ะ สิบ่ อ่า เอาไม้ค้ำอิหยังทั้งสิ้น เพราะว่าถ้าเราค้ำแล้ว บักม่วงมันก็สามารถตายได้ค่ะพี่น้อง ด้วงเจาะรากเนาะค่ะ เบิ่งจ้ะ ราคาดีค่ะบักม่วง อันใดที่มันถูก อ่า ห่ม ต้นก็สิเซบ่มีดอกค่ะ คือม่วนนี้ก็ออกดอกมาก็แห้งจ้ะนี่ แห้งเลย แห้ง บ่ค่อยได้ผลผลิตปานใดจ้ะ ก็ต้องเบิ่งสถานการณ์ก่อนนะคะ เกิดว่ามันบ่งามอีหลีก็สิตัดออกเนาะค่ะ ตัดต้นถิ้มค่ะ บ่าต้นออกเนาะจ้ะ เพื่อเราจะได้ผลผลิตหลายหลายค่ะพี่น้อง อย่าไปเสียดายมันจ้ะ เบิ่งค่ะ ส่งต้นของเพิ่นเนาะ
ปีนี้ก็บ่รู้ว่าราคาจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่าราคาบักม่วงหิมพานต์ราคาเพิ่นก็ดีค่ะ ดีทุกปีค่ะ คือปีกายเนี่ยติดโควิดเนาะค่ะ ส่งออกบ่ได้ บักม่วงก็อยู่ที่กิโลละสามสิบ สามสิบก็เหลือยี่สิบค่ะพี่น้อง ถือว่าก็โอเคค่ะ เพราะว่าราคาเพิ่นอะ ต้นหนึ่งเราก็ได้เป็นพันอยู่เนาะค่ะพี่น้อง บางคนอายุเพิ่นได้เพิ่นก็ได้หลายพันค่ะต้นหนึ่งเนาะค่ะ คือของสาวอำเภอเดชก็บักม่วงอายุบ่ทันหลายค่ะ ก็เลยได้บ่หลายคือเพิ่นค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวอำเภอเดชนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ